ปฏิทินวัดพระธาตุบังพวน 9 งวดติดต่อแล้วนะครับ 3 ตัวตรง 2 ตัวล่างนะครับ เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิม สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทีป Channel แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เพจเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะรับชมผ่าน Facebook นะครับ อย่าลืมรับชมผ่านเพจจริง เพจจริงมีเพจเดียวนะครับ เพจเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแชร์นะครับ สามารถแชร์ได้ผ่านหน้าเพจนะครับ เพจเชฟทีปคนเดิม 99 อันนี้ก็สนับสนุนได้นะครับสำหรับเพจที่แชร์นะครับ แต่ว่าไม่สนับสนุนให้มีการ Copy นะครับ เพราะว่าช่วงนี้โอ้นะครับต่างชาติระบาดหนักนะครับ อินเดียปากีสถานจีนนะครับ Copy คลิปไปลงนะครับ เราเหมือนกับไปสนับสนุนให้คนทำผิดนะครับ ได้ใจนะครับ เราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกัน เอาละครับเชฟเริ่มที่หนูผีพเนจรนะครับงวดที่แล้วเข้า 67 ตรงๆนะครับงวดนี้ให้ 1626 มานะครับ แล้วก็คนบ้าหวยนะครับ คนบ้าหวยให้มาที่ เด่นวิ่งบน 3 กับ 5 นะครับ บน5 853 851 แล้วก็มี 53 51 35 15 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากคนบ้าหวยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแนวทางก็ลองเอาไปลุ้นแล้วก็พิจารณาดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รับชมผ่านเพจจริงนะครับ เพราะว่าเชฟไป หาข้อมูลมานะครับ ส่วนมากเพจปลอมนี่ต่างชาติเยอะมากเลยนะครับ 50% เป็นอินเดีย ปากีสถาน จีนนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องช่วยกันนะครับ เราคนไทยด้วยกันนะครับ สนับสนุนเพจจริงนะครับ จะรับชมก็รับชมผ่านเพจจริงนะครับ อย่าไปดูเพจปลอมนะครับ เพจปลอมเยอะมากนะครับ มี หลายร้อยเพจเลยนะครับ มีเป็น 300-400 เพจเลยนะครับ อันนี้ก็ Copy คลิปไปอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่แชร์นะครับ Copy คลิปอย่างเดียวเลยนะครับ ก็นะครับ มาดูกันที่เอาให้รวยนะครับ แล้วก็พญาคันคากนะครับ เอาให้รวยนะครับงวดนี้ 22 21 23 25 28 นะครับ แล้วก็พญาคันคากนะครับ 61 62 63 68 นะครับ ตัวเด่น 66 นะครับ แล้วก็มาดูแอดกริดนะครับ งวดที่แล้วอาจจะหลุดไปนะครับ ก็ไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่าหลุดไปนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ 2 ตัวบนนะครับ 30 31 32 39 40 41 42 48 51 52 58 59 60 62 68 69 70 71 78 แล้วก็ 79 นะครับงวดนี้ เป็นชุด 2 ตัวบนนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของแอดกริดนะครับ ก็ถือว่าเมื่อก่อนนี่แม่นสุดๆนะครับ มาดูเลขวิ่งแม่นนะครับของแอดกรมเกียรตินุชนะครับงวดที่แล้ว4ตัวมา2ตัวนะครับมาหลัก7หลัก8นะครับงวดนี้ให้2 3 4 5นะครับเป็นเลขวิ่งเด่นบนนะครับ ใครที่ตามแนวทางเลขวิ่งของแอดกรมนะครับ ก็ลองเอาไป พิจารณาต่อดูนะครับมา2ตัวงวดนี้ก็สวยนะครับหลัก2หลัก4หลัก5เนี่ยก็ถือว่าเด่นนะครับ น่าจะมี ติดอย่างน้อยๆ2ตัวนะครับงวดนี้ นะครับอีกหนึ่งเลขดังนะครับก็เป็นเลขดังทาง TikTok นะครับ เชฟเองก็ไม่การันตีให้นะ ว่าแม่นจริง 100% หรือเปล่านะครับแต่ว่า คืองวดที่แล้วคลับคล้ายคลับคาว่าจะเห็นนะครับ ก็เลย งวดนี้เลยลองเอามาให้ดูเป็นแนวทางดูนะครับแต่ไม่การันตีให้นะครับว่า แม่นจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเพราะว่าคลับคล้ายคลับคาว่าจะเห็นผ่านอยู่นะครับ ก็เลยลองดูว่างวดนี้จะแม่นจริงหรือเปล่าถ้าแม่นก็ค่อยตามนะครับ มาดูกันที่อาจารย์สารคามนะครับงวดที่แล้วแม่นจริงนะครับ6 7ล่างเข้าตรงๆนะครับแล้วก็ตัวเด่นเข้า8 2นะครับ ก็ถือว่าแม่นจริงสำหรับอาจารย์สารคามนะครับ งวดนี้มาแล้วนะครับให้เด่น5เด่น6เด่น7เด่น8วิ่ง5วิ่ง6บนล่างนะครับเลขติดนะครับเอาไปจับชุดคู่วินนะครับ5 6 7นะครับ แต่ว่าทางอาจารย์สารคามก็ให้คู่จับคู่ให้แล้วนะครับ55 57 85 65 67 86 87นะครับ เน้นไปที่57 85แล้วก็65นะครับ เอาละครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามเพจจริงนะครับเพจจริงรับชมผ่านเพจจริงกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ ทำให้ เป็นการเปิดการมองเห็นสำหรับเพจจริงนะครับ มาดูกันที่ คำชะโนดรูปแบบเดิมนะครับปฏิทินคำชะโนดรูปแบบเดิมนะครับ อันนี้ก็ให้เด่น1กับเด่น6มานะครับจัดชุดมาที่12 10 18 26 60 68นะครับ เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ ก็เดินทางมาถึงงวดที่9เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปฏิทินวัดพระธาตุบังพวนนะครับเชฟก็ยกให้เป็นปฏิทินแห่งปีเลยนะครับโอ้เดินดีมากๆนะครับ เข้า3ตัว2ตัวนี้ติดติดกันมา9งวดติดต่อแล้วนะครับ งวดก่อนก็35นะครับ35นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้3ตัวนะครับ8 7 2 7 2 8นะครับแล้วก็เลข9เนี่ยคือมี79แล้วก็เชฟก็ตีลังกาให้นะครับเป็น67ด้วยนะครับก็ถือว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมารับชมกันงวดนี้นะครับ10งวดติดจะมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ สำหรับปฏิทินแห่งปีนะครับปฏิทินวัดพระธาตุบังพวนนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์แรม 1 ค่ำเดือน 9 นะครับ ตัวเลขเพื่อนๆเห็นเป็นตัวไหนครับ เพราะว่าเชฟเองมองได้ค่อนข้างหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ คือมองเห็นเป็น 5 2 6และอาจจะมีเลข 7 อยู่ด้วยนะครับ อาจจะเป็น 5 2 6 9 2 7 6 นะครับ 5 2 7 6 นะครับ หรือว่าเม็ดเดียว 526 นะครับ เอาละครับ ก็เด่นๆเลยนะฮะก็น่าจะเป็น 526 นะครับ 576 926 นะครับ 527 976 957 นะครับ เน้นไปที่ชุด 2 ตัวนะครับ 52 56 59 57 26 27 29 97 69 67 นะครับ อันนี้ก็คือปฏิทินตรงงวดนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายนของปฏิทินวัดพระธาตุบางพวนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ปฏิทินมักจะออกข้ามงวดบ่อยข้ามงวดก็คือ นะครับงวด ล่วงหน้านะครับ แต่ชอบมาออก นะครับงวดปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเชฟจะพาไปดูงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ เพราะว่าไม่แน่อาจจะมาออกข้ามงวดนะครับงวดนี้เพราะว่างวดที่แล้วเข้าตรงงวด จริง ๆ เข้าตรงงวดนะครับ เข้าตรงงวดนี่ก็อาจจะสลับมาออกข้ามงวดได้นะครับ มาดูกันนะครับ งวดนี้ข้ามงวดนะครับ อาจจะตีความได้ค่อนข้างหลากหลายนิดนึงนะ คืออาจจะมองได้ทั้งเลข 2 เลข 4 เลข 3 เลข 7 เลข 6 นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเชฟเลยลองจับแนวทางให้ที่ 724 743 723 724 476 246 นะครับ หรือใครจะจับเป็นตัวไหนอย่างไรลองดูนะครับ ระวังเลข 6 เป็นเลข 9 นะครับ 72 74 73 76 นะครับ 79 24 23 43 46 49 นะครับ 26 36 39 นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับวันนี้จะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่าสำหรับปฏิทินวัดพระธาตุบางพวนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ